ถ้าเกิดว่าผู้กู้อยู่จนครบอายุสัญญาสมมติกู้
อือหือ
25 ปีก็อยู่ครบ 25 ปีแล้ว ธนาคารก็จะหยุดจ่ายเงินให้หลังจากครบอายุสัญญาแล้ว
อ่าฮะ
แต่ผู้กู้ยังสามารถอยู่อาศัยในบ้านหลังนั้นต่อไปได้จนสิ้นอายุขัย
จริงๆแล้ว Reverse Mortgage น่าจะเหมาะกับใครในมุมของพี่เก๋คะ
อย่างที่เราทราบว่าคนโสดในสังคมไทยมีเยอะนะคะ ที่เป็นผู้สูงอายุอันนี้เป็นเมนหลัก
อืม
แล้วก็อีกกลุ่มหนึ่งคือกลุ่มที่เราเจอเป็นลูกค้าของเราก็คือกลุ่มคู่สมรสที่ไม่มีบุตร
อื
อันนี้ก็จะค่อนข้างเยอะ
ม
ต้องทราบว่าบ้านหลังนี้ค่ะสุดท้ายจะเป็นของธนาคารนะคะ ถ้าลูกค้าไม่ปิดหรือทายาทไม่ปิด
อืม
อันนี้ก็ต้องเตรียมในเรื่องของทรัพย์อะค่ะว่าลูกค้าต้องรับทราบว่าสุดท้ายเป็นของแบงก์
ค่ะ อืม กองทุนรวมไทย ESG ลงทุนยั่งยืนพร้อมคืนภาษี ลงทุนนิยมวันนี้นะคะอยากชวนคุณผู้ชมมาเปลี่ยนบ้านเป็นเงินบำนาญกันค่ะโดยปกติแล้วย้อนกลับไปนะคะถ้าเรากำลังสร้างตัวอยากมีบ้านเป็นของตัวเองหลายคนก็จะใช้วิธีในการไปขอสินเชื่อกับธนาคารพาณิชย์นะคะหลังจากนั้นเนี่ยเราก็ต้องผ่อนบ้านนะคะรายเดือนเดือนละกี่บาทบวกกับดอกเบี้ยไป 20-30 ปีว่าไปถูกไหมคะแต่วันหนึ่งค่ะพอเราได้เป็นเจ้าของบ้านแล้วนะคะหลังจากนั้นเราก็สามารถที่จะเปลี่ยนบ้านเป็นเงินบำนาญในวัยหลังเกษียณได้ด้วยเหมือนกันคือธนาคารเขาก็จะจ่ายเงินให้กับเราด้วยนะคะเรื่องนี้เราเรียกว่าเป็น reverse mortgage นะคะรายละเอียดแล้วก็ความน่าสนใจเป็นยังไงเดี๋ยวไปคุยกันในลงทุนนิยมเทปนี้นะคะพูดคุยพร้อมกันกับคุณภานิณีมโนสันนะคะรองกรรมการผู้จัดการกลุ่มงานสินเชื่อของทางธนาคารอาคารสงเคราะห์นะคะหรือว่าพี่เก๋อยู่กับเราแล้วสวัสดีค่ะพี่เก๋คะ
สวัสดีค่ะ
ขอบคุณพี่เก๋มากเลยนะคะวันนี้ให้โอกาสเรามาได้คุยถึง reverse mortgage จริงๆคนไทยจะไม่ค่อยคุ้นกันสักเท่าไหร่อยากให้พี่เก๋เล่าแบบง่ายๆเลยว่ามันคืออะไรกันแน่การเปลี่ยนบ้านเป็นเงินบำนาญเนี่ยค่ะ
ค่ะ Reverse Mortgage ก็คือเรามีบ้านที่ปลอดจำนอง ก็คือไม่ได้จิตจำนองที่ไหน
ค่ะ คือเป็นบ้านของเราแล้ว
ใช่ มีกรรมสิทธิ์ในที่อยู่อาศัยนั้นนะคะ ก็สามารถเอาบ้านนะมาเปลี่ยนเป็นเงินเพื่อใช้จ่ายยามหลังเกษียณได้
อืม
นะคะ โดยที่บ้านนั้นต้องเป็นบ้านที่เราอยู่อาศัยจริง
อ๋อต้องอยู่ด้วย
นะคะต้องอยู่อาศัยจริงด้วย
ค่ะ
คือเอามากู้กับแบงก์ แบงก์พอมาจำนอง แบงก์ก็จ่ายเงินให้เป็นงวด
อ่าฮะ
นะคะพอจ่ายเป็นงวดปุ๊บก็มีช่วงระยะเวลาที่แบงก์จ่ายให้ใช่ไหมคะ
อืมฮึ
พอจ่ายจนครบอายุสัญญา ลูกค้าก็ยังสามารถอยู่อาศัยในบ้านหลังนั้นต่อไปได้จนสิ้นอายุขัย
อ๋อ
นะคะ
ไม่ต้องย้ายออก
ไม่ต้องย้ายออกค่ะ อยู่ได้จนสิ้นอายุขัยเมื่อครบระยะเวลาหรือสิ้นอายุขัย
อ่า ค่ะ
ผู้รับผลประโยชน์หรือทายาทสามารถมาปิดบัญชีได้
อือหือ
แต่ถ้าไม่มีใครมาปิดบัญชีบ้านก็จะตกเป็นของธนาคารค่ะ นี่คือ
อืม
Reverse Mortgage
งั้นเดี๋ยวเราคุยไปทีละประเด็นนะคะทีนี้ก่อนที่เราจะทำ reverse mortgage ขึ้นมาจริงๆกลุ่มคนที่เรามองว่าเป็นกลุ่มเป้าหมายเนี่ยคือใครใช่คนกลุ่มเกษียณหรือเปล่าหรือว่าเป็นคนกลุ่มไหนอะคะ
ค่ะ โดยคอนเซปต์ของโครงการนะคะ เราก็กำหนดอายุผู้กู้ไว้
อ่าฮะ
ว่าต้องมีอายุตั้งแต่ 60 ปี แต่ไม่เกิน 80 ปี
อ๋อ
ค่ะนี่คือกลุ่มเป้าหมาย
ก็คือกลุ่มเกษียณเลย
ของกลุ่มนี้เลยใช่ค่ะ
ทำไมถึงกำหนดกลุ่มนี้ไว้อะคะพี่เก๋
ก็คือในนิยามของ Reverse Mortgage เนี่ยเราบอกว่าเพื่อเป็นเงินบำนาญใช้หลังเกษียณเพราะนั้นคนโดยปกติเกษียณอายุ
อืม อ่าฮะ ใช่ค่ะ
60 ปีอยู่แล้วนะคะโดยสถิติของอายุคนไทยก็คืออยู่ประมาณนี้แหละค่ะ80 ปี
อ๋อ
เพราะนั้นระยะเวลากู้เราก็เลยกำหนดอายุผู้กู้ไว้ว่า 60-80 ค่ะ
แต่ระยะเวลากู้อาจจะไม่ต้อง20 ปีเป๊ะก็ได้
ใช่ระยะเวลากู้ค่ะ
เรามีกรอบเท่าไหร่คะ
ธนาคารให้ต่ำสุดก็คือ6เดือนระยะเวลากู้6เดือนนะคะสูงสุดไม่เกิน25ปี
อ๋อ อื
ค่ะบวกอายุผู้กู้แล้วต้องไม่เกิน85ปี
ม อ่า
นั่นคือถ้าเกิดว่าท่านอายุ80ปีท่านกู้ได้อีก5ปี
อืม
แต่ถ้าท่านอายุ60ท่านกู้ได้ถึง25ปี
อ๋อขึ้นอยู่กับอายุเราด้วย
ใช่
ทีนี้เวลาเราคิดคำนวณส่วนของการให้กู้นะคะรวมถึงดอกเบี้ยรวมถึงเงินที่คนที่เขาเป็นเจ้าของบ้านจะได้รับเราคำนวณจากอะไรบ้างคะ
เราคำนวณจากมูลค่าหลักประกันที่ธนาคารประเมินค่ะ
อืม
คือถ้าเป็นที่ดินพร้อมอาคารนะคะเราจะให้
อือฮึ
LTV ที่ร้อยละ 50แต่ถ้าเป็นห้องชุดเราให้ร้อยละ30แต่วงเงินให้กู้สูงสุดคือไม่เกิน10ล้าน
อืม อืม ที่บอกว่ามูลค่าที่ดินพร้อมอาคารเนี่ยตาม
ราคาประเมินที่ธนาคารประเมิน
ซึ่งมันก็จะอาจจะใช่หรือไม่ใช่ราคาตลาด
ค่ะ ใช่
อ่า
ไม่ใช่ราคาตลาดอาจจะไม่ใช่ราคานั้นใช่
ก็แปลว่าจะ
สมมุติว่าราคาตลาดอาจจะ15ล้านแต่ธนาคารประเมินได้12ล้านแบบนี้ค่ะเราก็จะให้กู้ที่
ต่ำกว่าราคาตลาด อ่า อือฮึ
50% สมมุติที่ดินอาคาร 50% ใช่ไหมคะ ก็6ล้าน
อ๋อ
นะคะลูกค้าก็จะได้ประมาณนี้
อ่า
ค่ะ
ซึ่งดอกเบี้ย บ้านโดยปกติที่เราเข้าใจกันเขาจะเป็นแบบลอยตัวขึ้นลงตามดอกเบี้ยนโยบาย
ค่ะ
Reverse Mortgage เหมือนต่างกันยังไงบ้างคะ
อันนี้จะเป็นอัตราดอกเบี้ยคงที่นะคะธนาคารกำหนดอยู่ที่
อ่า
6.25% ต่อปี
อืม
คงที่ตลอดอายุสัญญาค่ะ
อือหือ
ค่ะ
ซึ่งตัวเลขนี้ต้องยอมรับว่าตอนนี้ดอกเบี้ยนโยบายมันขยับขึ้นมา
ใช่
ตัวเลขนี้ขยับขึ้นมาก่อน
ไม่ขยับขึ้นค่ะ
อ่า
ถือว่าต่ำในกลุ่มอัตราดอกเบี้ยลอยตัวสมัยก่อนก่อนที่จะปรับขึ้นมา4ครั้งล่าสุดนะคะ
อ่า แปลว่าตอนนี้ดอกเบี้ย 6.25 นี้คือ
คงที่
คงที่มาแล้วก็เป็นดอกเบี้ยตั้งแต่ก่อนจะขึ้นมา4ครั้งติดในรอบนี้อ๋อ
ใช่ ใช่ ใช่
เหมือนเราล็อกเรทไว้ว่างั้นเถอะ
ล็อกเรทใช่ค่ะ
ทีนี้คนที่ขอกู้ก็น่าจะมี2อย่างเนาะหนึ่งก็คืออยู่จนถึงเวลา
ค่ะ
ก็คือกู้ 20-25 ปีก็อยู่จนถึงวันนั้น
ค่ะ
นะคะอีกกลุ่มหนึ่งก็อาจจะอยู่ ไม่ถึงเช่นเสียชีวิตก่อนหรือเสียชีวิตหลังเราดูแลเขาต่างกันยังไงคะ
อืม ค่ะก็ในส่วนของ ระยะเวลาของการอยู่อาศัยนะคะในที่อยู่อาศัยที่เป็นหลักประกันเนี่ยถ้าเกิดว่าผู้กู้อยู่จนครบอายุสัญญาสมมติกู้25ปีก็อยู่ครบ25ปีแล้วนะคะธนาคารก็จะหยุดจ่ายเงินให้หลังจากครบอายุสัญญาแล้วแต่ผู้กู้ยังสามารถอยู่อาศัยในบ้านหลังนั้นต่อไปได้จนสิ้นอายุขัย
อือหือ อ่าฮะ อื
นะคะ
ม
พอหมดอายุขัยของผู้กู้แล้วเนี่ยทายาทก็มาติดต่อธนาคารเพื่อขอปิดบัญชีธนาคารก็จะคำนวณเงินต้นบวกดอกเบี้ยจนถึงระยะเวลาของวันที่ปิดบัญชีให้
ค่ะ อือหือ
นะคะว่าจะปิดไหมถ้าเกิดว่าทายาทไม่ประสงค์ปิดบ้านหลังนั้นก็ตกเป็นของธนาคารนำออกขายทอดตลาดต่อไป
อ๋อ อ่าฮะ
ค่ะแต่ถ้าทายาทประสงค์ปิดก็ชำระกันเสร็จสิ้นบ้านก็กลับไปเป็นของทายาท
อื
ค่ะแต่ถ้าผู้กู้ขอปิดก่อนสิ้นสุดสัญญาอันนั้นดำเนินการได้เลยธนาคารก็จะคิด
ม อืม
ดอกเบี้ยให้จนถึงวันที่ปิดบัญชีก็ชำระต้นกับดอก
อืม
ให้ธนาคารบ้านก็กลับไปเป็นของผู้กู้
อ๋อแปลว่ามี2อย่าง
ค่ะ
คือจะปิดบัญชีเพื่อเอาบ้านมาเป็นของเรา ไม่ว่าจะเป็นของคนที่ขอกู้หรือทายาทเมื่อคนที่ขอกู้เสียชีวิตก็ได้
ค่ะ ค่ะ ใช่
กับ2คือไม่ปิด คือปล่อยบ้านให้เป็นของธนาคารก็ทำได้ด้วยเหมือนกัน
ใช่ ใช่
เอาแล้วราคาของการปิดบัญชีมันขึ้นอยู่กับอะไรพี่เก๋พอมีตัวอย่างในการคำนวณด้วยไหมคะ เช่นปิดก่อนต้องจ่ายเท่าไหร่ ปิดหลังจากที่เสียชีวิตไปแล้วทายาทต้องจ่ายดอกเบี้ยเท่าไหร่
ค่ะ ค่ะก็ในกรณีที่ปิดก่อนเนี่ยเราคิดถึงวันที่ลูกค้าชำระอยู่แล้วซึ่งมันจะไม่ใช่ดอกเบี้ยตลอดอายุสัญญาถูกไหมคะมันก็จะเป็นเงินต้นบวกระยะเวลาที่เขารับมาในช่วงระยะเวลาหนึ่งแล้วก็ดอกเบี้ยของแต่ละเดือนสะสมมา
อืม อือหือ ค่ะ
จนถึงวันที่ปิดบัญชีอันนั้นก็จะเป็นเงินก้อนหนึ่ง
อ่า
ซึ่งจะไม่ใช่ตลอดอายุสัญญา
ค่ะ
นะคะแต่ถ้าเป็นปิดหลังจากสิ้นสุดอายุขัยเนี่ยลูกค้าก็จะเสียดอกเบี้ยเต็มสัญญา
อืม
บวกกับระยะเวลาที่สิ้นอายุขัยไปอีกระยะหนึ่งอาจจะสมมุติว่ากู้25ปีแต่เสียชีวิตหลังจากนั้นไปอีก3ปีเป็น 28ปี
อืม ค่ะ
ก็จะมีดอกเบี้ยหลังจากนั้นไปอีก3ปี
อ๋อค่ะ
บวกเข้าไปค่ะ
ก็หมายความว่าคนที่น่าจะ เหมาะกับ Reverse Mortgage คือคนที่ต้องการเงิน
ใช่
หลังวัยเกษียณเพราะอาจจะไม่มีรายได้เงินที่เก็บไว้ไม่พอและเขาก็อาจจะไม่จำเป็นต้องส่งต่อมรดกก็คือบ้านให้กับลูกหลานถูกไหมคะ
ใช่ อา
อันนี้เฟิร์นคิดในมุมของคนที่อาจจะเป็นคนที่สนใจอะค่ะพี่เก๋เฟิร์นก็อาจจะสงสัยว่าเอ๊ะในเมื่อมูลค่าของบ้านเนี่ยมันค่อยๆขยับขึ้นไป
ค่ะ
ในโอกาสของการที่ผู้กู้เขาจะได้รับเงินมันค่อนข้าง fix พอสมควรไม่ได้แปรผัน
ค่ะ
เรามองประเด็นนี้ยังไงอะคะ
ธนาคารได้คำนวณตัว Future Value ไว้ล่วงหน้าแล้วในส่วนของมูลค่าบ้าน
อืม อืม
นะคะธนาคารถึงได้กำหนด LTV อยู่ที่ 50%
อ่า
ซึ่งตรงนี้ค่ะบ้านมันไม่ใช่มีแต่จะขึ้น
ขึ้น
ที่ดินต่างหากที่จะขึ้นแต่บ้านเนี่ยมันจะเสื่อมลงเพราะนั้นมันจะผันแปรสวนทางกัน
อ่า อ่า อ๋อ
ซึ่งที่ดินเนี่ยบางที่ก็ไม่ขึ้น
ค่ะ
นะคะมันก็เป็นความเสี่ยงธนาคารเหมือนกัน
อ่าเพราะฉะนั้นเราก็
ค่ะ ตรงนี้ก็คิดล่วงหน้าไว้แล้วค่ะ
และพื้นที่แต่ละพื้นที่แต่ละทำเล การคำนวณแตกต่างกันไหมคะหรือใช้หลักการเดียวกันเลย
อัน นี้อิงราคาตลาดของแต่ละทำเลด้วยค่ะค่ะทา
อ่า
งงานประเมินเขาจะมีทำเลของแต่ละจุดอยู่แล้วค่ะ
แต่ LTV ก็คือเรทเดียวกัน
เรทเดียวกันค่ะ
50 สำหรับบ้านและที่ดิน
ทั่วประเทศ ใช่ค่ะ
แล้วก็30
ห้องชุด
ห้องชุดอ๋อ เพื่อให้เห็นภาพชัดขึ้นอยากให้พี่เก๋ลองยกตัวอย่างนิดหนึ่งได้ไหมคะว่าเอ๊ะถ้าเรามีบ้านหลังหนึ่งกว่าที่เราจะได้เงินมามันต้องผ่านกระบวนการอะไรเราจะได้เงินเท่าไหร่
ค่ะ
ในแต่ละเดือนแล้วก็พอถึงวันสุดท้ายของชีวิตจะเกิดอะไรขึ้นบ้างคะพี่เก๋
ค่ะ ค่ะก็สมมุติว่าเรามีบ้านหลังหนึ่งนะคะธนาคารไปประเมินแล้วมูลค่าหลักประกันอยู่ที่10ล้าน
อือหือ
นะคะธนาคารให้ในส่วนที่ดินอาคารแค่ 50% ก็คือ 5ล้าน
ค่ะ อ่า
นะคะ ไอ้ตรงเนี้ยธนาคารก็มาคิดว่าตลอดระยะเวลา25ปีเนี่ยเราจะจ่ายเงินงวดให้ลูกค้าอยู่ที่ 16,600 บาท นะคะ
อันนี้คิดจากดอกเบี้ย 6.25%
6.25% ตลอดอายุสัญญานะคะเพราะนั้นตลอดอายุสัญญาเนี่ยลูกค้าจะได้รับเงินต้นทั้งหมด4,900,000
ค่ะ
บาทประมาณนี้
อืม
นะคะแล้วก็ดอกเบี้ยอยู่ที่ประมาณ3,900,000 บาทตลอดอายุสัญญา25ปี
อืม ค่ะ
นะคะบวกต้นกับดอกแล้วอยู่ที่ประมาณ8,800,000 กว่าบาท
อ่า
นะคะอันนี้คือยอดปิด 25ปีถ้าลูกค้าต้องการปิดหรือว่าทายาทต้องการปิด
อือหือ อ่า
ถ้าลูกค้าสิ้นอายุขัยไปก่อนนะคะอันนี้ตลอดระยะเวลา25ปีค่ะ
แปลว่าคิดเร็วๆก็คือบ้าน10ล้าน
ค่ะ
เราจะได้เงิน4ล้านกว่า
ใช่
แล้วเราต้องจ่ายดอกเบี้ยให้ธอส3ล้านกว่า
3ล้านกว่า
ในระยะเวลาทั้งหมดที่เรามีการทำ reverse mortgage 25 ปี
ค่ะ 25 ปีใช่
แปลว่าจริงๆ reverse mortgage ก็คือมีต้นทุนเกิดขึ้นคือต้นทุนดอกเบี้ย
ค่ะ ค่ะ
แล้วหลังจากนั้นถ้าลูกค้ายังอยู่ต่อก็คือยังไม่เสียชีวิตอายุยืนไปได้ถึงแบบ100ปีเลยไหมคะพี่เก๋หรือเรามีกำหนดไหม
ค่ะ ค่ะ ได้ปกติเราก็คิดถัวเฉลี่ยอยู่ที่ไม่น่าจะเกิน100อาจจะมีบางท่านที่100กว่าๆนะคะ
อ่าฮะ
ถ้ายังไม่ปิดดอกก็จะเดินต่อนะคะ
อืม
เดินต่อไปเรื่อยๆอาจจะท่วมต้น
อ๋อ
ท่วมหลักประกันด้วยซึ่งตรงนี้ธนาคารรับความเสี่ยงเองทั้งหมดอยู่แล้ว
ค่ะ
นะคะ
อ่าฮะ
ในส่วนของการถ้าสุดท้ายก็ต้องขายทอดตลาดเนี่ยความเสี่ยงทั้งหมด ธนาคารรับเองค่ะเพราะว่าถ้าถึงตรงนั้นเนี่ยถ้าดอกท่วมต้นเนี่ยทายาทคงไม่รับแล้ว
อืมอืม อืมเพราะเขาต้องจ่ายราคาแพงกว่าราคาบ้านอีก
นะคะเข้าใจว่า ใช่ใช่ ค่ะ
ซึ่งทายาทเลือกได้
ใช่
ว่าจะปล่อยบ้านให้ธนาคารหรือจะปิด
ใช่ค่ะหรือจะปิดเอง
ด้วยการจ่ายต้น
บวกดอกใช่
และดอกอ๋อ ซึ่งส่วนใหญ่ที่เคสที่ผ่านมาเป็นยังไงอะคะพี่เก๋
ค่ะ เคสที่ปิดบัญชีไปแล้วนะคะลูกค้ามาปิดเองเพราะลูกค้ายังมีอายุอยู่
อ๋อ
ยังมีอายุอยู่แล้วก็ใช่ยังไม่เสียชีวิตแล้วก็คิดว่าเพียงพอแล้วสำหรับเงินที่รับไป
ยังไม่เสียชีวิต อื
ค่ะ
ม
ในส่วนใหญ่อีกประมาณ70บัญชีที่ยังอยู่กับเราเนี่ยก็ยังรับต่อเนื่องอยู่ค่ะ
อีกในหนึ่งค่ะสมมติอ้าวแฟนๆลงทุนนิยมเขาแบบเอ๊ะถ้าแบบเนี้ย เราสามารถที่จะขอกู้ในระยะเวลาที่สั้นหน่อย
ค่ะ
เช่นสมมติเฟิร์น60 และเฟิร์นขอกู้แค่ 10-15 ปี
ค่ะ
แล้วถ้าบังเอิญเฟิร์นอายุอยู่นานขึ้น
ค่ะ
ก็ทำได้ด้วยเหมือนกัน
ได้ค่ะลูกค้าก็สามารถที่จะอยู่อาศัยในบ้านหลังนั้นต่อไปได้เรื่อยๆค่ะ
อ่า
เพียงแต่ดอกมันก็จะเดินไปเรื่อยๆค่ะ
<laughs> ก็ขึ้นอยู่กับว่าเราจะปิดไหม
<laughs> ใช่
ถ้าเราจะปิดอาจจะไม่คุ้มแต่ถ้าเราไม่ปิดธนาคารก็ต้องรับความเสี่ยง
ใช่ ใช่ค่ะ
ตอนนี้ปัจจุบันคนที่เขาสนใจตัว Reverse Mortgage แล้วก็ทำกับทางธอส.มีมากน้อยแค่ไหนคะ
ค่ะล่าสุดก็ยื่นแล้วรวมทั้งหมดประมาณ106บัญชีนะคะวงเงินอยู่ที่ประมาณ370ล้าน
อืม
ทำนิติกรรมแล้วก็85บัญชี 270ล้าน
ค่ะ
นะคะสำหรับปี66เนี่ยยอดค่อนข้างเยอะกว่าปีอื่นๆก็คือ
อืม
ยื่นมาทั้งหมด30บัญชี
อือหือ
ค่ะทำนิติกรรมก็22บัญชีใช่
แล้วเรามีวิธีในการเลือกลูกค้าตามระยะเวลาในการขอกู้ยังไงคะ
อันนี้ธนาคารให้ลูกค้าเป็นคนตัดสินใจเลยค่ะว่าลูกค้าจะเลือกกี่ปี
อ๋อ อา
ค่ะเพียงแต่ว่าในส่วนของธนาคารเวลาเรารับจำนองหลักประกันเนี่ยบริษัทประเมินที่เขาออกไปประเมินหลักประกันเนี่ยค่ะเขาต้องประเมินในส่วนของความเหมาะสมในการเป็นที่อยู่อาศัยด้วย
อืม อืม
ว่าหลักประกันที่จะเอามาจำนองภายใต้โครงการนี้นะคะในทำเลที่ตั้งแล้วก็ตัวหลักประกันเองเหมาะที่จะเป็นที่อยู่อาศัยหรือเปล่า
อ๋อ
ค่ะ มองถึงสภาพคล่องในอนาคตด้วย
อา ว่าขายได้ว่างั้น
ใช่ใช่
<laughs> ดังนั้นธนาคารก็ต้องแบกรับความเสี่ยงมากเกินไป
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ซึ่งที่ผ่านมาคนที่เข้ามาในโครงการผ่านทุกคนไหมคะหรือว่ามีทำเลไหนที่อาจจะไม่สามารถที่จะ
อืม
ทำ Reverse Mortgage ได้หรือเปล่า
เท่าที่เปิดมาคือธนาคารต้องเรียนว่าเราเริ่มกับกรุงเทพปริมณฑลก่อนนะคะแล้วก็เฟส2เนี่ยเราเพิ่งเริ่มเมื่อปี65ก็คือเปิดทั่วประเทศ
อ๋อ ค่ะ
นะคะแล้วเพราะฉะนั้นลูกค้ากลุ่มใหญ่จะเป็นกรุงเทพปริมณฑล
อืม
ซึ่งเป็นเมืองอยู่แล้วเป็นใช่ก็ไม่มีปัญหา
มีสภาพคล่องอยู่แล้ว
ค่ะในส่วนต่างจังหวัดเนี่ยก็อยู่ในอำเภอเมืองเป็นส่วนใหญ่
อืม ค่ะ
ก็ยังรับได้อยู่ค่ะ
แล้วส่วนของคนที่จะทำ Reverse Mortgage เนี่ยหนึ่งคนหนึ่งหลังไหมคะเพราะเขาต้องอยู่อาศัยจะทำมากกว่านี้ไม่ได้อ๋อ
ใช่ ใช่ค่ะต้อง ไม่ได้
เขาต้องอยู่เองไหมหรือว่าเขา
ต้องอยู่เองค่ะผู้กู้ต้องอยู่เองเท่านั้นเพราะว่าธนาคารจะมีการออกไปสุ่มตรวจเยี่ยมนะคะ
เท่านั้น อ๋อ
มีสุ่มตรวจเยี่ยมว่าผู้กู้ยังอยู่อาศัยในบ้านหลังนั้นไหมยังมีชีวิตอยู่ไหม
<chuckles> อา อ
เพราะว่าเราก็ต้องดูว่าเงินที่เราจ่ายไปทุกเดือนเนี่ยผู้กู้เป็นคนรับเอง
ืม ค่ะ
นะคะต้องผู้กู้เป็นคนรับเองเท่านั้นเพราะว่าถ้าเกิดว่าผู้กู้เสียชีวิตลงเนี่ยธนาคารก็หยุดจ่าย
อา
ค่ะ
ถ้าสมมติอะสมัยนี้มีคนโสดเยอะหรือว่ามีครอบครัวแต่ไม่มีลูกนะคะวันที่เขาเสียชีวิตไปเราอาจจะรู้หรือไม่รู้ก็ตาม
อืม ค่ะ
บ้านหลังนั้นหรือเงินก้อนที่เหลือนั้นจะจัดการยังไงคะ
ก็ถ้าเกิดว่าเสียชีวิตก่อนสิ้นสุดสัญญาธนาคารก็หยุดจ่ายค่ะหยุดจ่ายแล้วก็บ้านหลังนั้นก็จะติดต่อทายาทเพราะว่าทุกรายที่เข้ามาขอสินเชื่อประเภทนี้ต้องมีทายาทมารับรู้ตั้งแต่วันแรกอยู่แล้วเพราะนั้นธนาคารจะมีเบอร์ติดต่อทายาทค่ะจะต้องแจ้งให้ทายาททราบเพื่อที่มาดำเนินการว่าจะเอายังไงกับทรัพย์หลังนี้
อือหือ อืม อืม อ๋อ ค่ะ อือหือ
ถ้าเกิดว่าเขาสละสิทธิ์ในการที่จะปิดทรัพย์ธนาคารก็เอามาดำเนินการในการขายทอดตลาด
อืมทายาทต้องเป็นทายาทโดยธรรมถูกไหมคะก็คือตามลำดับเลย
ใช่ค่ะ ใช่
แต่ถ้าไม่มีทายาทไม่ได้
ต้องมีค่ะ
อืม
จะโสดต้องมีหลานมีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
<laughs> ยังไงก็มีลูกพี่ลูกน้องมีปู่ย่าลุงป้านะ
ใช่ใช่จะต้องมี มาฟังคำแนะนำของโครงการนี้ด้วย ค่ะ
ยังไงต้องรับรู้ต้องมีคนรับรู้ด้วย
ใช่ใช่
จริงๆแล้ว Reverse Mortgage น่าจะเหมาะกับใครในมุมของพี่เก๋คะ
ก็อย่างที่เราทราบว่าคนโสดในสังคมไทยมีเยอะนะคะที่เป็นผู้สูงอายุแล้วก็อีกกลุ่มหนึ่งคือกลุ่มที่เราเจอเป็นลูกค้าของเราก็คือกลุ่มคู่สมรสที่ไม่มีบุตร
อืม อื
อันนี้ก็จะค่อนข้างเยอะค่ะเนี่ย
ม อือหือ
ก็จะเป็น2กลุ่มนี้สำหรับกลุ่มที่เป็นคู่สมรสมีบุตรก็มีนะคะบุตรแยกครอบครัวออกไปแล้วบ้านหลังนี้ไม่ตกทอดไปบุตรแล้วเพราะบุตรมีครอบครัวใหม่ไปมีบ้านหลังใหม่ไปแล้วอย่างเงี้ยค่ะก็มี
อ๋อ อ่า ค่ะ อืมซึ่งต้องยอมรับว่าในบ้านเราไม่ค่อยฮอตกันสักเท่าไหร่
ใช่
หลายคนเชื่อว่าแฟนๆลงทุนนิยมอาจจะเพิ่งเคยได้ยินด้วยซ้ำนะคะ ตรงข้ามกับต่างประเทศซึ่งเราเห็นหลายประเทศที่อยู่ในเอเชียแต่ว่าเป็นประเทศพัฒนาแล้วเนี่ยอย่างญี่ปุ่นเกาหลี
อืม ค่ะ
ค่อนข้างจะรับความนิยมทีเดียวพี่เก๋ว่าอะไรเป็นสิ่งที่ทำให้มีความแตกต่างกันของความนิยม Reverse Mortgage ในบ้านเรากับต่างประเทศค่ะ
ในส่วนของบ้านเราพี่เก๋มองว่าสังคมไทยส่วนใหญ่นะคะยังเป็นสังคมที่ ยังเป็นเรื่องของมรดกตกทอด ที่ดินยังมีมูลค่าใช่ไหมคะก็สามารถสร้างทรัพย์ให้กับลูกหลานได้เพราะนั้นก็ยังเป็นส่วนหนึ่งค่ะที่คนไทยยังติดในเรื่องนี้อยู่ค่ะก็เลยยังไม่ค่อยเปิดรับเท่าไหร่แต่ในส่วนอาคารสงเคราะห์เองเนี่ยเราก็การให้ความรู้นะคะกับกลุ่มคนที่เป็นผู้สูงอายุหรือวัยใกล้เกษียณเนี่ยค่ะออกไปให้ความรู้ในเรื่องของ
ค่ะ อือหือ อืมอืม
financial literacy นะคะแล้วก็กลุ่มข้าราชการที่กำลังจะเกษียณอายุพวกนี้ค่ะ
อืม อืม
ให้ความรู้โครงการ Reverse Mortgage เพิ่มมากขึ้น
สุดท้ายนะคะถ้าสำหรับใครที่สนใจ Reverse Mortgage พี่เก๋มีอะไรแนะนำบ้างทั้งข้อควรรู้แล้วก็ข้อควรระวัง
ค่ะ ข้อควรรู้ข้อควรระวังก็เป็นเรื่องของการวางแผนก่อนนะคะว่า
อืม
ในวัยหลังเกษียณเนี่ยเราต้องการรายได้เพื่อเป็นค่าใช้จ่ายในการดำรงชีพเนี่ยประมาณเท่าไหร่
ค่ะ
นะคะหลังจากนั้นก็ถึงจะเอาทรัพย์ตรงนั้นนะคะมาให้ธนาคารประเมิน
อืม
ว่าราคาที่ธนาคารประเมินแล้วคำนวณออกมาเป็นเงินงวดรายเดือนแล้วเนี่ยลูกค้ารับได้ไหม
อืม
คือถ้าเยอะไปลูกค้าก็ลดได้นะคะบางรายก็ขอลดเยอะเยอะไปให้เยอะไปอย่างเงี้ยก็ขอลดก็มีค่ะ
อ๋อจริงเหรอคือใช้แค่10,000เดียวไม่ต้องให้ 16,000
ไม่ต้องให้เยอะก็มีค่ะลูกค้า
เอาแล้วทำยังไงถ้าเขาอยากขอลด
ก็แล้วแต่ลูกค้าเลยค่ะ
ค่ะ
ถ้าจะขอรับน้อยก็คิดดอกเบี้ยจากเงินต้นที่รับน้อยนั่นนะคะ
อ๋อ
ค่ะ อันนี้เราผันแปรตามเงินที่รับไปเพราะฉะนั้นไม่ได้
คือลูกค้าเนี่ยเป็นคน demand บอกมาเลยว่าอยากได้อะไร
ใช่ ใช่ค่ะอันนี้ก็เป็นส่วนแรกนะคะและส่วนที่2ก็เป็นเรื่องของการที่ต้องทราบว่าบ้านหลังนี้ค่ะสุดท้ายจะเป็นของธนาคารนะคะถ้าลูกค้าไม่ปิดหรือทายาทไม่ปิดอันนี้ก็ต้องเตรียมในเรื่องของทรัพย์อะค่ะว่าลูกค้าต้องรับทราบว่าสุดท้ายเป็นของแบงค์ค่ะอันนี้ก็เป็นอีกสิ่งหนึ่งที่ต้อง
ค่ะอันนี้คือส่วนแรก ค่ะ คือข้อควรรู้
ใช่
อ่าฮะแล้วข้อควรระวังมีด้วยไหมคะ
ค่ะ ข้อควรระวังก็คงเตรียมในเรื่องของ budget ที่จะปิดสุดท้าย ว่าท่านพร้อมไหมถ้าท่านไม่พร้อมไม่ต้องกังวลค่ะสุดท้ายแบงก์ก็ปิดให้เพราะมันต้องตกทอดมาถึงแบงก์แล้วก็แบงก์ก็ขายทอดตลาด
อ่าฮะ อืม อือหือ
อันนั้นไม่ต้องกังวลเป็นเรื่องที่แบงก์ต้องรับภาระรับความเสี่ยงสุดท้ายอยู่แล้ว
ปัญหาแบบตรงๆได้ไหมคะพี่เก๋ว่าจริงๆแล้วคนที่น่าจะใช้ Reverse Mortgage แล้วคุ้มก็คือคนที่อาจจะไม่ได้ส่งต่อให้ทายาท
ใช่
แล้วก็อายุยืน
ค่ะ
<laughs> กว่าอายุสัญญาพูดแบบนั้นถูกไหมคะ
ค่ะ ก็ถูกค่ะถูกค่ะ
อ๋อ เพราะเท่ากับเรารู้อยู่แล้วว่าเราได้เงินทุกเดือนแน่ๆไปเรื่อยๆยิ่งอายุยืนเท่าไหร่เราก็จะได้อยู่บ้านหลังนั้นจนถึงสิ้นอายุขัยและหลังจากนั้นก็ไม่ต้องกังวลเพราะยังไงบ้านหลังนั้นแบงก์ก็จะจัดการแม้ดอกเบี้ยจะรันไป
ใช่ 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 ค่ะ แบงก์รับภาระ ใช่
มากน้อยแค่ไหนก็ตาม
ค่ะ
นะคะแต่พูดแบบนี้พี่เก๋บอกแหมเปิดช่องทีเดียวนะคะแต่ก็อย่างที่บอกนะคะมีลูกค้าหลายกลุ่มก็ขึ้นอยู่กับความต้องการแล้วก็วิธีในการบริหารจัดการเงินอันนี้สำคัญที่สุดก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งทางเลือกละกันนะคะสำหรับใครที่มองว่าตัวเองไม่น่าจะต้องส่งต่อมรดกให้กับลูกหลานหรือใครที่รู้สึกว่าเรามีสินทรัพย์ก็คือมีบ้านนะคะแต่ว่าเราเองอาจจะไม่มีสภาพคล่องทางการเงินในช่วงวัยหลังเกษียณ
<laughs> ใช่ ค่ะ ค่ะ
Reverse Mortgage ก็น่าจะเป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะคะแต่อย่าลืมว่าก็มีต้นทุนเพราะว่ามีดอกเบี้ยประมาณสัก
ใช่ ใช่มีดอกเบี้ย
6.25% ของทางธนาคารอาคารสงเคราะห์นะคะแต่ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกที่น่าจะตอบโจทย์ได้สำหรับใครนะคะที่อยากจะได้เงินบำนาญหลังวัยเกษียณด้วยการเปลี่ยนบ้านเป็นเงินบำนาญให้กับเรานะคะแล้วก็ท้ายที่สุดก็ขึ้นอยู่กับตัวเราหรือว่าทายาทของเราว่าวางแผนยังไงเราจะเอาบ้านนี้กลับมาเป็นของทายาทด้วยการปิดหนี้ทั้งต้นทั้งดอกหรือจะปล่อยให้ธนาคารรับช่วงไปนะคะซึ่งก็สามารถที่จะวางแผนจัดการได้นะคะเป็นอีกหนึ่งวิธีการนะคะที่จะทำให้เราเกษียณสุขได้นะคะใครสนใจก็ลองสอบถามธอส.ได้นะคะเรื่องนี้
ค่ะ
Reverse Mortgage พี่เก๋ดูแลโดยตรงเลยด้วยวันนี้ขอบคุณพี่เก๋มากนะคะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
กองทุนรวมไทย ESG ลงทุนยั่งยืนพร้อมคืนภาษี